พามาดูอ้อยนะครับ คือสูงมากเลย บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าอ้อยตรงนี้กี่เดือนแล้วครับ
อ้อยตอนนี้อายุสามเดือนสิบวัน
สามเดือนสิบวันโอ้โหสูงอย่างนี้เลยนะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหแล้วท่านประธานนำปุ๋ยอะไรมาใช้แล้วมันออกฤทธิ์ยังไงบอกบอกท่านผู้ชมหน่อยตัวเนี้ย
เบื้องต้นเลย เราเราได้ลดต้นทุนของปุ๋ยเคมีลง
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เราใช้นี่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนว่าเราลดต้นทุนไปครึ่งละ
โอ้
ปกติเราใส่ห้าสิบโลเราจะใส่ปุ๋ยเคมีแค่
ครับ
ยี่สิบห้าโล
ครับ
แล้วใช้นี่อีกยี่สิบห้าโล
ครับ
เราก็ลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่ง
โอ
คือเราเราจะประหยัดต้นทุนไปแล้ว
้
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่โอ้โห
ครับ
อย่างนี้ก็ดีเลยเนาะลดปุ๋ยเคมีด้วยนายาโต้กับนายาแม็กเนี่ยประธานวิรัตเอามาใช้กับอ้อยใช้ยังไงบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ใช่ครับ ก็ตัวนี้ผมผสม หนึ่งชุดผมผสมฉีดพ่นได้ห้าสิบไร่
ครับ แล้วประธานวิรัตฉีดกี่รอบต่ออ้อยหนึ่งปีเนี่ยฉีดกี่ครั้ง
ก็คือตอนที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ผมฉีดมาสองรอบ
ครับ
รอบแรกสองเดือนแล้วก็มาฉีดเดือนที่สาม
สองรอบ เดือนที่สาม
ใช่ครับก็จะห่างกันหนึ่งเดือนตัวนี้เป็นอาหารเสริม
โอ้ ครับ ครับ
เราสามารถให้พืชกินได้ตลอดครับผม
แล้วก็ฉีดไปแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะท่านผู้ชมโอ้โหคือเขียวแล้วก็กลับไปกลางขาวนะครับต้นคือสูงมากอ้อยสามเดือนไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะท่านใดที่ปลูกอ้อยนะอยากจะให้ลองเปิดใจเนาะประธานวิรัตเนาะวันนี้ก็อยากจะให้ประธานวิรัตบอกความประทับใจตัวปุ๋ยกระสอบเหลืองกับนายายโต้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ครับผม ครับผม
บอกหน่อยครับ
ก็สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ เปิดใจ
ครับ
ลองเปิดใจดูแล้วคุณจะพบสิ่งใหม่ๆที่ดีครับผม
ครับ ครับผม นะก็วันนี้ผมกับประธานวิรัตเนาะ
ครับผม
ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม